นะคะ จุดประสงค์แรกเลยค่ะ คือเด็กๆสามารถที่จะมีความรู้และความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการแยกแยะระหว่างผลประโยชน์ส่วนตนและผลประโยชน์ส่วนรวมค่ะ และเมื่อนักเรียนนะคะรู้และเข้าใจได้แล้ว นักเรียนก็สามารถคิดแยกแยะระหว่างประโยชน์ส่วนตนและประโยชน์ส่วนรวมได้ เพื่ออะไรคะ เพื่อเราจะได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ที่มีความคิดที่ถูกระบบนะคะอ่ะเราลองมาดูความหมายของระบบคิดฐานสองค่ะ ระบบคิดฐานสองนะคะ คือระบบคิดวิเคราะห์ข้อมูลที่สามารถเลือกได้เพียงสองทางไม่ซับซ้อนนะคะนะคะ สิ่งไหนถูกต้อง สิ่งไหนผิด สิ่งไหนควรทำ สิ่งไหนไม่ควรทำนะคะ โดยทุกการตัดสินใจนะคะ ควรยึดผลประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักนะคะ ผลประโยชน์ส่วนรวมย่อมสำคัญกว่าประโยชน์ส่วนตนค่ะ เราลองมาดูตัวอย่างของระบบคิดฐานสองที่ถูกต้องกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่นค่ะ ไม่ใช้รถของโรงเรียนไปซื้อของที่ตลาด เป็นความคิดที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไป สอง ไม่ใช้โทรศัพท์โรงเรียนโทรคุยธุระส่วนตัวถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ อันนี้เครื่องหมายถูกนะคะ นะคะ ต่อไปนะคะ ไม่นำโทรศัพท์มาชาร์จที่ทำงานหรือที่โรงเรียนถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปไม่นำไม้กวาดของโรงเรียนไปใช้ที่บ้าน เป็นความคิดที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ทิ้งขยะลงในถังขยะ ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปไม่หยิบของเล่นในห้องเรียนกลับไปเล่นที่บ้าน เป็นความคิดถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ต่อไปไม่นำสิ่งของของเพื่อนมาเป็นของตน เป็นความคิดที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ เล่นของเล่นแล้วต้องเก็บเข้าที่ถูกต้องไหมคะ ถูกต้องค่ะ ชอบทำของใช้ส่วนรวมพังเสียหาย ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ชอบขีดเขียนตามฝาผนังในห้องเรียน ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องอีกแล้วนะคะ ต่อไปค่ะ เข้าห้องน้ำเสร็จแล้วไม่ราดน้ำทุกครั้งเลย ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องไม่ควรทำนะคะ ต่อไปค่ะ แทรกแถวเพื่อรอรับอาหารหรือนม ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกต้องอีกแล้วค่ะ ถอดรองเท้าแล้วไม่เรียงรองเท้าให้เป็นระเบียบ ถูกต้องไหมคะ ก็ไม่ถูกต้องเหมือนกัน นี่คือระบบคิดฐานสองค่ะ คือมีวิธีคิดสองแบบเท่านั้นค่ะ คือถูกต้องและไม่ถูกต้อง ไม่ซับซ้อนอะไรมากนะคะ และคุณครูก็อยากรู้ว่าเด็กๆเข้าใจความหมายของระบบคิดฐานสองมากน้อยแค่ไหน คุณครูก็มี